สวัสดีครับมีคำถามจากคนไข้นะครับถามเข้ามาว่าถ้าเราเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วเนี่ย เราจะสามารถวิ่งหรือออกกำลังกายได้ไหมและถ้าออกเนี่ยออกได้แค่ไหนบ่อยแค่ไหน ทีนี้ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับบางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องมาพูดเรื่องการออกกำลังกายในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบด้วย มีการศึกษาที่ผ่านมาจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นการศึกษาที่น่าเชื่อถือว่าการปรับพฤติกรรมโดยเฉพาะการที่คนเราเนี่ยหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้น พฤติกรรมเหล่านี้สามารถช่วยลดการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายได้ ลดการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบซ้ำขึ้นมาใหม่ได้ และที่สำคัญก็คือ ลดความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจ ทีนี้ คำว่าความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจเนี่ยถือว่าเป็นคำที่มีความหมายมากเพราะว่าเป็น คำนี้หมายถึงต้นเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบทั้งหมด นะครับ พอคนเรามีอายุมากขึ้นหรือว่าเป็นเบาหวานหรือสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายเนี่ย ผนังหลอดเลือดก็เกิดความเสื่อม ความเสื่อมที่มากขึ้นก็ทำให้โอกาสที่เกิดหลอดเลือดหัวใจมีการตีบตันก็มากขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายจึงมีความจำเป็นในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วเพราะว่า ช่วยในการชะลอความเสื่อมของหลอดเลือดให้ช้าลงทีนี้ย้อนกลับมาคำถามนะครับว่าแล้วถ้าออกกำลังกายเนี่ยเราจะออกกำลังกายแบบไหนออกได้ไหม จะวิ่งได้ไหม ก่อนจะตอบคำถามนี้นะครับ ผมขอ แยกคนไข้ออกเป็น2กลุ่มก่อน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและได้รับการรักษาแล้ว อาจจะได้รับการขยายหลอดเลือดด้วยบอลลูนหรือได้รับการผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจแต่ก็ได้รับรักษาจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแต่ยังไม่ได้รับการรักษา หรือเป็นคนทั่วไปนี่แหละครับ และเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแต่ อาจจะไม่รู้ตัวเองเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่ นะฮะ นี่ในกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่ได้รับการรักษาแล้วนั่นหมายความว่าคนไข้กลุ่มนี้ได้รับการผ่าตัดหรือทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจจนครบแล้ว มีเลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ครบสมบูรณ์ เมื่อเวลาที่เขาออกกำลังกายเนี่ย หัวใจก็ทำงานหนักขึ้น หัวใจทำงานหนักขึ้นก็ต้องการเลือดที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมากขึ้น เลือดก็สามารถส่งผ่านหลอดเลือดหัวใจที่ได้รับการแก้ไขแล้วเนี่ย มาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้เพียงพอ คนไข้ก็จะไม่มีอาการแน่นหน้าอกหรืออาการเหนื่อยง่ายเหมือนที่เคยเป็นตอนก่อนที่จะได้รับการรักษา ดังนั้นคนไข้กลุ่มนี้จึงสามารถออกกำลังกายได้ เหมือนกับคนทั่วไป ทีนี้ก็คงจะมีคนสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าไปออกกำลังกายเนี่ยแล้วเกิดมีอาการแน่นอกหรือว่ากล้ามเนื้อตายเฉียบพลันขึ้นมาอีกเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้แต่ว่า เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าหลอดเลือดหัวใจตีบในคนไข้ที่ได้รับการรักษามาแล้วนะครับ มีอยู่2แบบ แบบแรกคือถึงแม้ว่าจะรักษาไปแล้วเนี่ย ก็สามารถที่เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้อีกอาจจะตีบแบบค่อยๆตีบ ใช้เวลานานกว่าที่หลอดเลือดจะมีการตีบจนเกิดปัญหา หรือแบบที่2ก็คือแบบตีบแบบทันทีทันใดปุ๊บปั๊บฉับพลันเลยนะฮะอยู่ๆก็หลอดเลือดอุดตันไปเลย ทีนี้ผมก็ขอลงรายละเอียดนิดนึงว่าอย่างในรูปนี้นะครับเป็นรูปหลอดเลือดหัวใจ แล้วในคนไข้ที่หลอดเลือดใจค่อยๆตีบเนี่ย ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไขมันเนี่ยจะไปสะสมตามผนังหลอดเลือดที่มีความเสื่อม พอเวลาผ่านไป หลอดเลือดเนี่ยก็จะมีการสะสมตัวไขมันนะครับหรือตัวหินปูนแคลเซียมต่างๆเนี่ยค่อยๆพอกพูนเรื่อยๆอย่างช้าๆ จนกระทั่งผนังหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีการหนาตัวพอหนาตัวปุ๊บผนังที่หนาตัวก็จะไปอุดรูที่เป็นทางผ่านของหลอดเลือดคนไข้ก็เกิดภาวะหลอดเลือดใจตีบตันซ้ำขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นจุดที่ขยายบอลลูนไปแล้วหรือว่าเป็นจุดใหม่ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตีบตันแบบเรื้อรัง หรือคนไข้ในที่รักษาไปแล้วอาจจะเกิดการตีบตันแบบฉับพลันก็ได้ อย่างในภาพนี้นะครับเป็นหลอดเลือดนะครับแล้วก็มีเลือดวิ่งเข้าในหลอดเลือด แล้วก็ จะเห็นว่าผนังที่หลอดเลือดเนี่ยเริ่มมีความเสื่อม จุดที่มีความเสื่อมเนี่ยอาจจะเกิดการปริแตกของผนังหลอดเลือด ภายในเวลาชั่วพริบตาเลยนะครับแล้วก็หลังจากปริแตกปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะส่งเลือดเนี่ยหรือส่งเกล็ดเลือดเนี่ยเข้ามาเกาะตรงจุดที่ปริแตกตรงนั้นแล้วก่อตัวกลายเป็นก้อนเลือดขึ้นมา ในเวลาอันรวดเร็ว คนไข้กลุ่มนี้ก็จะเกิด ภาวะของหลอดเลือดใจตีบตันอย่างฉับพลันได้ที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ผมอยากจะเน้นตรงที่ว่า โรคหลอดเลือดหัวใจเกิดจากความเสื่อมของผนังหลอดเลือด แต่การที่เราได้รับการรักษา จะเป็นการทำบอลลูนหรือการผ่าตัดก็ตามการรักษานั้นไม่ได้เป็นการ หยุดความเสื่อมของหลอดเลือดไม่ได้เป็นการรักษาความเสื่อมของหลอดเลือด เป็นเพียงแค่เปิดทางให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีขึ้นนั่นหมายความว่าหลอดเลือดเรายังมีความเสื่อมอยู่ ความเสื่อมยังคงเดินหน้าไปอยู่แม้ว่าจะได้รับการรักษาแล้วก็ตาม มันเมื่อความเสื่อมเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถเกิดการตีบตันของหลอดเลือดแบบเรื้อรังหรือแบบชั่วคราวก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าการออกกำลังกายกระตุ้นให้เกิด การตีบตันของหลอดเลือดนะครับมันเป็นคนละเรื่องกัน ในทางกลับกันการออกกำลังกายกลับทำให้ ผนังหลอดเลือดเนี่ยมีความแข็งแรงมีความเสื่อมที่ช้าลง ในกลุ่มที่2คือกลุ่มที่เป็นหลอดเลือดใจตีบและยังไม่ได้รับการรักษากลุ่มนี้จะมีความยากนิดนึงในการที่จะแนะนำในการออกกำลังกาย เพราะว่าเวลาที่คนไข้มีหลอดเลือดใจตีบอยู่แล้วเนี่ยถ้าไปออกกำลังกายนั่นหมายความว่าคนไข้ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ขณะที่ออกกำลังกายมากขึ้นงั้นในกลุ่มนี้จะเป็นต้องปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลนะครับดูเป็นคนๆไปว่าในแต่ละคนเนี่ย จะสามารถออกกำลังกายได้แค่ไหน นะครับ งั้นกล่าวโดยสรุปก็คือว่าการออกกำลังกายถือเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะช่วย ชะลอความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจซึ่งเป็นการรักษาที่ต้นเหตุของโรคหลอดเลือดใจตีบ ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ